สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเดือนกรกฎาคม สำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตา มีดาวราหูเจ้าเรือนวินาศกุมลัคนา แต่เนื่องจากช่วงนี้ดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสถิตภพวินาศส่งผลดีทำให้ดาวราหูและดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายด้านความเป็นเจ้าเรือนวินาศได้ สำหรับตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนดาวราหูกุมลัคนาส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแก่เจ้าชะตาทั้งด้านดีและด้านร้ายดังนั้นเจ้าชะตาควรเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีเช่นการเปลี่ยนบุคลิกลักษณะการแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยมากขึ้นเปลี่ยนคำพูดคำจาให้อ่อนโยนนิ่มนวลเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เปลี่ยนการเที่ยวเตะหรือการสังคมไปในทิศทางที่ดีอย่าให้อิทธิพลของดาวราหูด้านร้ายมาครอบงำจิตใจได้จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีช่วงนี้มีแนวโน้มและทิศทางที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาทั้งด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส อีกทั้งยังมีความสุขกับรายได้และผลประโยชน์ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนกรกฎาคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวอังคาร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและเป็นดาวศูนยพาหะ ส่งผลให้สภาวะด้านการเงินของเจ้าชะตาช่วงนี้ จะมีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก เจ้าชะตาช่วงนี้จะมีความขยันขันแข็งและมีความแคล่วคล่องด้านการหาเงินและมักจะมองเห็นช่องทางด้านการหาเงินได้เป็นอย่างดีสำหรับช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เกิดจากธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและการขนส่งทุกชนิด อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านการติดต่อเจรจาและการเดินทางทำธุรกิจด้านการเงิน อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มีมาจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆหรือจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกตกทอดด้านการเงินจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ อาจจะได้มาล่าช้าอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาอย่างแน่นอน ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกดุมภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและเป็นดาวสูญญพาหะโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่ศัตรูคู่ขยัน และดาวอังคารโยกกับดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสหัชชะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นองค์เกณฑ์เป็นปทุมเกณฑ์เป็นคู่มิตร อีกทั้งยังโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ล่าช้าจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบสามกรกฎาคมดาวอังคารดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีพฤษภสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและเป็นดาวราชาโชคช่วงนี้ธุรกิจด้านการเงินอย่าลงทุนเป็นธุรกิจส่วนตัวถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ทั้งนี้เพราะดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรสำหรับช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจการหมุนเงิน รายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ย รายได้ด้านการเงินจากการเป็นนายทุนด้านการเงิน และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกตกทอดด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากการลงทุนธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินการลงทุนธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือการลงทุนร่วมกับชาวต่างชาติควรพิจารณาให้รอบคอบอุบัติเหตุด้านการเงินมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ได้อย่างตลอด อีกทั้งความล่าช้าด้านการเงินอาจจะมีเกิดขึ้น อาจจะได้เงินมาไม่ทันตามกำหนดเวลา ทำให้ด้านการเงินอาจจะเกิดการติดขัดขึ้นได้แต่เจ้าชะตาก็จะใช้ความรู้ความสามารถของตนขจัดอุปสรรคและปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนตนุ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่สมพล และดาวอังคารอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศเป็นคู่อุบัติเหตุ และดาวอังคารโยกกับดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์อีกทั้งดาวอังคารยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมและโยกลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดสำหรับธุรกิจด้านการงานถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะประสบผลสำเร็จด้านธุรกิจการงานเป็นอย่างดีช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาและการเดินทางประกอบธุรกิจด้านการงานส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างเสมอๆระยะนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้านการงานดังนั้นถ้ามีโอกาสที่จะได้จับงานใหญ่ควรตัดสินใจให้ฉับไวอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปโดยง่าย อีกทั้งยังจะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป สร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบด้านการงานจึงสับสนวุ่นวายพอสมควร ดังนั้นควรจัดลำดับความสำคัญด้านการงานให้ดีความล่าช้าด้านการงานอาจจะเกิดขึ้นได้ ช่วงนี้ในระยะแรกอาจจะต้องใช้ความมุมานะพยายามและเหน็ดเหนื่อยด้านธุรกิจการงานอยู่บ้าง แต่ก็จะพบกับความสำเร็จสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างสูงคุ้มค่าในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสหัชชะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศเป็นคู่ศาสตร์ลี้ลับมองการไกล และดาวพฤหัสโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต อีกทั้งดาวพฤหัสดาวแห่งการงานยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจคู่โลกคู่ธรรมและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบหกกรกฎาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎสถิตภพปุตตะ ช่วงนี้ด้านการงานจะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมดีขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือน ระยะนี้การร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องและหุ้นส่วนหลายๆคนมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงมีแนวโน้มที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้าอีกทั้งยังมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งช่วงนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจการเงิน และงานใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี สำหรับด้านการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็มีแนวโน้มและทิศทางที่ดีที่จะประสบผลสำเร็จดังความคาดหมายอีกทั้งตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดในธุรกิจด้านการงาน สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการขายปลีกขายส่งนำเข้าส่งออกหรือรับส่งสินค้าทางออนไลน์และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป อีกทั้งยังมีโอกาสที่จะได้รับมรดกตกทอดด้านการค้าขายเป็นที่ค้าขายทำเลทองจากผู้ที่เลิกค้าขายหรือโยกย้ายไปค้าขายที่อื่น สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการ และผู้ประกอบธุรกิจการงานกลางคืนด้านการงานจะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมาก อาจมีการโยกย้ายตำแหน่งงานเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนหน้าที่ตำแหน่งงานให้สูงขึ้น และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับนิสิตนักศึกษาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคณะศึกษาเปลี่ยนห้องเรียนเปลี่ยนชั้นเรียนและจะได้ศึกษาศาสตร์แขนงใหม่ๆและมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในสถานศึกษาที่สูงขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานหรือกำลังสมัครงานในช่วงนี้จะได้งานที่ดีทำดังหวัง สำหรับธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนกรกฎาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสหัชชะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่สมพล และดาวพฤหัสโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสหัชชะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ และดาวพฤหัสโยกกับดาวพุธเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิตและโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริเป็นคู่มิตรอีกทั้งยังโยกกับดาวราหูและโยกกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพุธ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพปุตตะระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ากรกฎาคมช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกดวงโคจรสถิตภพพันธุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นองค์เกณฑ์ส่งผลให้ดาวแห่งความรักของชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดช่วงนี้มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้มั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจ และยังเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้างและผู้คนทั่วไป อีกทั้งผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติเป็นผู้ที่มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือหามาให้ เป็นผู้ที่มีฐานะดีทั้งด้านการเงินและด้านการงาน และนักจะนำโชคลาภและสิ่งดีๆมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างเสมอๆแต่งงานแล้วชีวิตรักจะมั่นคงด้วยโภคทรัพย์และอาชีพการงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ากรกฎาคมช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักลงทุนหรือประกอบธุรกิจด้านการงานร่วมกันและประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดีส่งผลให้ชีวิตรักและครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สำหรับชีวิตรักช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ส่งผลร้ายให้มากนักและมักจะมีสิ่งใหม่ๆทั้งร้ายและดีเข้ามาเกี่ยวพันกับด้านความรักอยู่เสมอๆดังนั้นควรสานสัมพันธ์ด้านความรักให้ราบรื่นควรอดทนอดกลั้นและอย่าหลงเชื่อคำหลอกลวงของผู้อื่นโดยง่ายชีวิตรักจึงจะผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี วันที่เก้ากรกฎาคมดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎสถิตภพปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนพันธุ เป็นคู่อสีติธาตุคู่เสน่ห์ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนโสดมีโอกาสจะได้พบรักอีกครั้งผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีความรักที่มั่นคงถาวรเป็นผู้ที่มีเสน่ห์บุคลิกดีเป็นที่ถูกใจของเพศตรงข้ามอาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือทำงานอยู่ที่เดียวกันได้พบเจอเห็นหน้ากันอยู่ทุกวันและไม่เคยคิดฝันว่าจะได้รักกันมาก่อน สำหรับอุปสรรคและปัญหาช่วงนี้ก็พอมีอยู่บ้าง ช่วงนี้เจ้าชะตามุ่งมั่นมุมานะด้านการงานและประสบผลสำเร็จสร้างเครดิตด้านการงานให้แก่ตนเป็นอย่างมากส่งผลให้สถานะความเป็นอยู่ทั้งด้านการเงินและด้านการงานของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกทั้งเจ้าชะตาเองช่วงนี้จะเป็นคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์จึงมักมีผู้มาติดพันอยู่มากหน้าหลายตาดังนั้นควรเลือกสรรพิจารณาผู้ที่คิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักให้ดีอย่าหลงระเริงหรือเชื่อคำพูดหลอกลวงของใครง่ายๆอาจส่งผลเสียหายทำให้ด้านความรักเกิดความผิดหวังขึ้นได้สำหรับผู้ที่เป็นคู่แท้มักจะนำโชคลาภและสิ่งดีๆมาให้แก่เจ้าชะตาอยู่เสมอๆโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่น และใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะหลังวันที่เก้ากรกฎาคมไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ชีวิตรักและครอบครัวก็ยังดำเนินไปอย่างราบรื่นด้านความรักก็ยังซื่อสัตย์มั่นคงและจริงใจต่อกันและยังสานสัมพันธ์ด้านความรักให้ลึกซึ้งเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกทั้งระยะช่วงกลางเดือนดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศอีกทั้งยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปชมโบราณสถานวัดโบราณงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์หรือพากันไปพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระหรือพากันไปปฏิบัติธรรมส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักร่วมกันอย่างราบรื่นมีความสุขสดใสหวานชื่นและสานสัมพันธ์ด้านความรักให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ยังไม่มีบุตรธิดาและต้องการมีบุตรธิดาจะได้บุตรธิดาดังหวังในช่วงนี้ บุตรธิดาต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและมีมารยาทดีเป็นที่พึ่งพาอาศัยแก่ครอบครัว และนำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล สำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อยๆเข้ามาสู่ครอบครัวอีกทั้งบุตรธิดาทุกคนก็จะประพฤติตนดีสมเป็นกุลบุตรกุลธิดาเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้แก่ครอบครัวเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวเสาร์ ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวเสาร์ดาวราหูและดาวมฤตยูเป็นอย่างมาก ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงิน เช่นจะมีโชคจากการหมุนเงินการเป็นนายทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นตัวแทนนายหน้าและโชคลาภด้านการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งช่วงนี้การติดต่อคบหาสมาคมการลงทุนในธุรกิจการงานหรือร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จทำให้เกิดโชคใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และโชคใหญ่ที่เกิดจากการเดินทางไกล โชคใหญ่ที่เกิดจากการลงทุนในธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับโชคใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆอาจจะได้มาล่าช้าอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาอย่างแน่นอนอีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดในด้านธุรกิจต่างๆที่มาจากเพื่อนฝูงหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยร่วมลงทุนทำธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโยกกับดาวอังคารที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ศัตรูคู่ลำบากคู่ล่าช้าและดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภตรีโกณกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่ศัตรู และดาวเสาร์ตรีโกณกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่ธาตุไฟคู่เสริมบารมีจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบหกกรกฎาคมดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกรกฎ ช่วงนี้โชคลาภที่เกิดจากการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์และโชคลาภจากการเดินทางระยะใกล้ๆอีกทั้งโชคลาภที่มาจากด้านการลงทุนธุรกิจด้านการเงินหรือการหมุนเงินและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนกรกฎาคม สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ ทิศประจำตัวคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันออก ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งโชคลาภคือทิศใต้ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จะเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ เลขห้าเลขประจำตัวตนเลขสามเลขแห่งการเงิน เลขห้าเลขแห่งการงานเลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขห้าเลขแห่งการงานปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ เลขสามเลขแห่งการเงินปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยาสน์เลขเจ็ดเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ